ยินดีต้อนรับสู่SuanKast พอดแคสต์สำหรับชาวสวนเพื่อชาวสวนกุหลาบ โดยชุมนุม Technology and Development โรงเรียนสวนกุหลาบวิทยาลัย สวัสดีครับ กับผมจุลเทพศิลปานันทกุล ไอแซคนะครับ วันนี้รับหน้าที่เป็น host ครับ
และผมภัทรธรไพศาลมาศเซนครับ เป็น co-host ของเราวันนี้นะครับ วันนี้เราได้รับเกียรติจากเรานะครับ พี่สดุดีเทพอารีหรือพรรคเบอร์2อยู่กับเราแล้วนะครับ
สวัสดีครับ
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 พี่อิมเป็นไงมาบ้าง วันนี้ โอ้โห
โอ้ โห
ได้ข่าวว่าเพิ่งไปลานเกียร์มา
ใช่จริงจริงโอ้ไม่ได้ แทบไม่ได้นอนเลย <laughs> วันนี้มาถึงต้องไป present ให้ระดับม.4 ตอนเช้าอีก โอ้
ไปดูมาแล้วตอนเช้า โอ้โห สุดยอด นะ เราคนกันเอง เราก็ พอจะคุ้นหน้าคุ้นตากันอยู่บ้างแล้วนะครับ แต่ว่า หลายๆคนที่ดูช่องเราอ่ะ ถึงแม้ว่าจะเป็นชาวสวนกุหลาบแหละ เป็นชาว TechDev แหละ แต่บางคนที่เข้ามาดูเขาไม่ใช่ เขาเป็นคนเข้ามาดูใหม่ ทีเนี้ยเราอยากให้พี่อิมแนะนำตัวไม่ต้องเป็นทางการก็ได้นะ แนะนำตัวกับพรรคของตนเอง
อ๋อ
แนะนำตัวมาให้หน่อย ว่าเป็นใครมาจากไหน มีชื่อเสียงเรียงนามอย่างไรนะครับแล้วก็
ชื่อเสียงเรียงนามเลย
โอ้โห ต้องบอกสิ ดังขนาดนี้ แล้วก็มาจากพรรคเบอร์ไหน อ่ะ บอกเลย
โอเคครับก็สวัสดีทุกคนที่ดูอยู่ที่บ้านนะครับก็ ผมชื่อนายสดุดีเทพอารีชื่อเล่นชื่ออิมนะครับตอนนี้อยู่ที่ม504เป็นห้อง EP นะครับมาจากชุมนุม TechDev ก็คือชุมนุมที่นี่เลยแต่ว่าถึงแบบนั้นก็ไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องอะไรในการแบบตัดสินใจเรื่องนี้นะก็คือไม่ได้ไม่น้องๆไม่ได้ bias เนาะ ผมมาจากพรรค SK Impact หมายเลข2นะครับอย่างที่น้องเขาพูดไปแล้ว
โอเคเซน เป็นไงเซน พี่อิมเป็นพี่อิมของเราเป็นไงบ้าง
ก็เห็นว่าตอนเช้าพี่ก็ตอบคำถามเฉพาะหน้าคำถามที่ยากๆคำถามที่เขาอย่างเช่นเขาถามว่า มาเป็นประธานนักเรียนแล้วคิดยัง คิดยังไงกับพรรคเลือก เพจ เลือกตั้ง142 เงี้ยครับก็ตอบได้ดีครับ
เลือกตั้ง
อ๋อ ขอบคุณครับ
ดี คือมันเป็นคำถามที่ตอบยากมากเลยนะ ใช่ไหม เพราะด้วยความที่คำถามมัน
ใช่ครับ เพราะว่าเพจนั้น
เป็นคำถามที่แบบถามความคิดเห็นเฉย
เขาด่าทุกคนเลยครับ
ๆ เราไม่เรียกว่าด่าสิ เราเรียกว่าคอมเมนต์อย่าง ยังไงดี หาคำไม่ถูกที่จะอธิบายเนาะ
แต่พี่ว่ามันโอเคนะตรงที่แบบว่ามันไม่ได้ฟิลเตอร์มาก่อนอะ
เออ
แบบรู้สึกว่าหลายๆครั้งตอนแบบไป
ใช่ใช่ใช่
survey ใช่ไหมแล้วแบบถามน้องว่าคิดยังไงกับไอ้นโยบายแบบนี้แบบเนี้ยเขาดูแบบคิดก่อนว่าจะแบบดูเกรงใจนิดหน่อยอะไรเงี้ยถ้าแบบของ ไอ้เจาะลึกใช่ไหมคือแบบโอ้โหไม่มีฟิลเตอร์อะไรเลยออกแบบแต่ละอย่าง
ก็ต้องบอกว่าในสังคมประชาธิปไตยอ่ะมันก็ความเจาะลึกเลือกตั้งอ่ะอันที่จริงก็เหมือนมีประโยชน์ในสังคมประชาธิปไตยเนาะเพราะว่ามันก็เป็น เหมือนกระบอกเสียงของ คนคนหนึ่งและก็แล้วการที่ สื่อพยายามสื่อความหมายของตนเองออกมาตามที่เขาเห็นแต่บางทีคำพูดมันก็รุนแรงเนาะ
อืมก็นิดหน่อยแต่ว่าก็อย่างที่พูดไปเมื่อเช้าเนี่ยนะก็คิดว่ามันแบบไม่ได้ดีแค่ตรงที่ว่าดูว่าแบบนโยบายตรงไหนเราไม่ได้คิดไปบ้างแบบส่วนไหนของนโยบายใช่ไหมแต่ว่าก็แบบดีด้วยที่ได้รู้ว่าเราแบบประชาสัมพันธ์ดีแค่ไหน แบบให้ข้อมูลที่ถูกต้องมากแค่ไหนดูว่าจากแบบ มุมมองของแอดมินเขาแล้วเนี่ยเขาแบบว่าได้ข้อมูลที่ถูกต้องมากไหมอะไรแบบเนี้ย
อ่ะพูดถึงตัวนโยบายอ่ะทีนี้นโยบาย ขอ list ออกมาหน่อยได้ไหมเพราะว่า ถึงแม้ จะเป็น Impact เนาะมีการสร้าง Impact แต่ว่าบางคนก็บอกว่า Impact เนี่ยมันช้าเหลือเกินแต่ช้าแต่มาชัวร์นะ
อ๋อช้านี่คือหมายถึงในเรื่องของการแบบโพสต์นโยบายอะไรอย่างงี้ป่ะ
ใช่ส่วนใหญ่คนเขาจะมองว่าเนี่ยโพสต์มาช้าแต่ว่า อ่ะเดี๋ยวมาดูแล้วกันว่านโยบายเนี่ยชัวร์หรือเปล่า
อ่าโอเคก็งั้นเดี๋ยวขอ พูดนโยบายหลักๆแล้วกันนะจริงๆเพิ่งจะโพสต์ด้วยตะกี้นี้เลยก่อนเข้าพอดแคสต์มา เอาเป็นเรื่องที่ใหญ่ที่สุดเลยดีกว่าก็คือเรื่อง SK Pre-order เนาะที่เห็นว่าน้องๆแบบหลายคนน่าจะสนใจมากที่สุดไม่ว่าจะไปแบบหาเสียงตามห้องหรือตามที่ประชุมอะไรแบบนี้มีแต่คำถาม Pre-order เมื่อเช้าเนี่ยจริงๆตอนตอบคำถามในระดับเนาะม.4 จริงๆพี่เขาต้องแบบข้ามคำถาม Pre-order หลายอันด้วยเพราะว่ามันแบบมีเยอะเกินไป ก็ Pre-order นะครับสำหรับ คนดูคนไหนที่ยังไม่รู้ก็คือจะเป็นระบบในการสั่งอาหารล่วงหน้าเพื่อที่จะลดเวลารอแถวของนักเรียนนะครับโดยที่ระบบมันจะ work โดยที่ นักเรียนก็จะสามารถเข้าไปในเว็บแอปพลิเคชันของเราเพื่อที่จะไปเลือกร้านแล้วก็เลือกเมนูอาหารของร้านนั้นๆจากนั้นแล้วเราก็จะสามารถ จ่ายตังค์ได้ในนั้นเลยโดยการสแกน QR code ใช้ QR code พร้อมเพย์ที่ร้านส่วนใหญ่ในนั้นมีแล้ว โดยที่พอเราสั่งเสร็จปุ๊บเราก็จะได้เลขหมายการสั่งซื้อของเราที่เราสามารถเอาไป confirm กับร้านได้แล้วก็หยิบอาหารได้เลยโดยที่ไม่ต้องรอเขาแบบจ่ายตังค์ทอนตังค์แล้วก็ที่สำคัญก็คือตอนทำอาหารด้วยอันนี้ก็จะเป็น pre-order ต่อมาก็คือSK News เนาะก็จะเป็น เป็นเว็บไซต์ที่รวมประกาศตอนเช้าทั้งหมดรวมถึงข้อมูลแบบที่สำคัญด้วยเช่นพวกข้อมูลของแบบว่าอาจจะล้นคาบเรียนหรืออะไรแบบนี้ของแต่ละเช้าก็จะอยู่ในนั้นหรือแม้แต่แบบพวกประชาสัมพันธ์เรื่องเกี่ยวกับชุมนุมว่า สมมุติตอนต้นปีเนาะที่เรามี first meet หลายๆรอบเห็นว่าน้องๆหลายคนเนี่ยที่แบบที่ไป survey มานะไม่ได้ยินว่า เขาจะไปเจอกันที่ไหนหรือแบบเมื่อไหร่อะไรอย่างนี้ข้อมูลประมาณนี้ก็จะอยู่ในเว็บด้วย ซึ่งตรงนี้มันดีตรงที่ว่าเพราะว่ามันอยู่ในเว็บแล้วก็มันถูกเก็บเอาไว้เป็นวันๆแบบนี้เราสามารถค้นหาได้แบบประกาศของอาทิตย์ที่แล้วหรือเดือนที่แล้วได้อย่างแบบค่อนข้างง่ายเลยเราก็แค่ต้องใส่ วันที่ที่เราต้องการจะหาลงไปแล้วมันก็สามารถขึ้นมาได้เลย อันนี้ก็จะเป็น SK News เนาะแล้วก็ อีกอันนึงเป็น โอเคหลักๆขออีกอันนึงก็เป็น Starter Pack แล้วกัน Starter Pack เนี่ยจะเป็น จุดมุ่งหมายของมันดู ให้สำหรับคนที่เป็นนักเรียนม.1 หรือม.4 อะไรแบบนี้มากกว่าเพราะว่าส่วนตัวแล้วเนี่ยในพรรคเรามีนักเรียนม.4 ที่เพิ่งเข้ามาใหม่ด้วยกับนักเรียนม.5 ที่ตอนที่เพิ่งเข้ามาใหม่ตอนม.4 เนาะซึ่งเขาเนี่ย พูดในเรื่องของปัญหาที่เขาเจอตอนที่เขาเข้ามาหลายอย่างเลยตรงที่แบบว่าไม่รู้จักว่าชุมนุมมันมีชุมนุมอะไรบ้างหรืออะไรแบบนี้พอมาถึงแล้วก็ เรียนเลยใช่มีน้องคนหนึ่งตอนนั้นไป เมื่อกี้นี้ก็บอกใช่ไหมว่าเราเพิ่งไปลานเกียร์มามีน้องคนหนึ่งที่เขาก็เพิ่งเข้าม.4 มาเหมือนกันเขาก็บอกด้วยว่าแบบพอมาถึงปุ๊บเรียนเลยไม่ได้มีแบบ ประถมนิเทศอะไรแบบที่เรามีตอนม.1 อะไรอย่างนี้เนาะก็เลยอาจจะไม่อาจจะเหวอๆนิดหน่อยตอนเข้ามาเรียนแบบ เพราะฉะนั้น Starter Pack ของเราเนี่ยก็เลยจะรวบรวมข้อมูลเกี่ยวกับว่าตึกบางตึกอยู่ที่ไหนอะไรประมาณนี้ข้อมูลชุมนุมแต่ละชุมนุมว่าเขาทำเกี่ยวกับอะไรบ้างหรือแบบข้อมูลทุกอย่างที่นักเรียนใหม่ควรจะรู้อะไรประมาณนี้ครับ ซึ่งจริงๆเนี่ย นักเรียนของเราเองก็ ที่แบบไม่ใช่นักเรียนใหม่เนาะก็ใช้ได้ด้วยจะมีข้อมูลประมาณแบบว่า ห้องบางห้องอยู่ตรงไหนเช่นแบบสมมุติเราก็คงจะไม่รู้ว่าหลายๆคนนะอาจจะไม่รู้ว่าแบบ Fab Lab อยู่ที่ไหนอะไรประมาณนี้ก็อาจจะอยู่ในนั้นด้วยประมาณนี้ละกัน สามนโยบายหลักๆก่อน
พี่ครับนโยบายของพี่เนี่ย unique แล้วก็หรูมากเลยครับพี่มีที่มาของ inspiration ไหมครับหรือว่าพี่คิดทั้งหมดเองครับ
โอ้ น่าสนใจเนาะ นโยบายหรู <laughs> ก็ จริงๆเนี่ยเรา ตอนแรกเลยนะเรามีก่อนที่จะสร้างเป็นแบบพรรค Official จริงๆให้สำหรับกนอะไรอย่างนี้เนาะเรามีนโยบายที่คิดมาประมาณแบบ10กว่านโยบายเลยและอันนี้คือแบบค่อยๆคัดแต่ละอันที่เราคิดว่าน่าจะดีแล้วก็ เหมือนแบบแก้ปัญหาได้จริงๆมาอีกทีหนึ่ง ซึ่งก็คือเราตอนที่เราเริ่มคิดนโยบายเนาะก็คือน่าจะมาก็คือประชุมกันมาเลยอาจจะมีบางคนที่มีไอเดียมาแล้วบ้างว่าแบบคิดว่าถ้าแบบนี้จะดีเพราะว่าสามารถแก้ปัญหาในเรื่องต่างๆแบบนี้ได้แล้วเราก็ก็มาประชุมกันธรรมดาแล้วก็ค่อยๆดูอันไหนที่น่าสนใจก็คิดให้มันมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นจนตกผลึกเป็นไอเดียที่สามารถใช้ได้จริงๆซึ่งตอนเนี้ยก็มาถึงเป็น สามนโยบายหลักนี้ที่เพิ่งพูดไปเนาะ ที่อาจจะค่อนข้างซับซ้อนนิดหน่อยเช่นพวกแบบ pre-order อะไรแบบนี้
ก็ เออโอเคก็คือมีอะไรบ้างนะพี่มี pre-order ใช่ไหมมี
อ่าฮะ
สรุปข่าวทุกอย่างอ่ะแล้วก็มีตัวstarter pack อ่า
อืมอืมอืม
มันก็ มันก็เป็น ไอเดียที่น่าสนใจดีเนาะ บางคน ไม่ใช้คำว่าบางคนสิเราก็รู้สิเนาะว่า บางเพจแล้วกันอ่ะเราจะยังใช้คำว่าบางเพจ
<laughs> บางเพจบางเพจโอเค
บาง ใช่เป็นบางเพจ บางเพจก็บอกว่า เฮ้ยอันนี้มันทำได้ยากหรือเปล่า หรือว่าเขามีความสงสัยว่าอันนี้ จะทำได้จริงแล้วไปใช้ได้จริงหรือเปล่า ซึ่ง พี่อิมก็ บอกได้แล้วเนาะว่าอันเนี้ยทำได้จริงแน่ใช่ไหมครับ
ใช่แล้วครับแล้วก็ถ้าสมมุติมีใครสงสัยเพิ่มเติมเนาะคิดว่าน่าจะในส่วนของ pre-order เป็นส่วนใหญ่ด้วย เพราะว่าดูเหมือนว่าทุกคนจะถามเกี่ยวกับ pre-order หมดเลยก็สามารถไปดูในเพจได้ด้วยเนาะตอนนี้ได้โพสต์ไปแล้วแล้วก็มีเหมือนตอบคำถามที่โดนถามบ่อยๆจะเป็นแบบ FAQ อะไรประมาณนี้ในตัวโพสต์ด้วย
เออพูดถึงประเด็นถึงเรื่องกนใช่ไหมพี่
อืม
ในตัวชุมนุม TechDev เราอันที่จริงแล้วอ่ะ เราก็เหมือนมีคุยกันเรื่องกนมาตั้งนานแล้วเนาะเพราะว่ากนก่อนเลือกตั้งเขาก็จะต้องมีเว็บไซต์ในการเลือกตั้งใช่ไหมครับของปีที่แล้วเพราะมัน ติดเรื่องของโควิด
อืม
ทีนี้เราก็เหมือน งงๆกับกนเนาะเพราะว่าปีที่เลือกตั้ง141นะครับเขาก็ ให้เราเสกเว็บภายใน3 วันเนาะใช่ไหม
<laughs>
ตลกมากเลย พี่อิมคิดว่าตรงเนี้ย มันควรจะมีการแก้ไขปัญหายังไงไหมเพื่อที่จะ อาจจะมีเว็บการเลือกตั้งถาวรไปเลยหรือว่า อะไรในอนาคตนะไม่ใช่สำหรับการเลือกตั้งรุ่นนี้ไม่งั้นปั่นกันไฟแลบแน่เลย
โอ้ ถ้าสมมุติเปรียบเทียบกับแบบปีที่แล้วแบบเนี้ยอย่างที่น้องบอกอะพี่ว่ามันแบบ โอ้โหปีที่แล้วมันก็โควิดมันก็หลายอย่างด้วยแหละเนาะแบบเราก็โทษกนรุ่นก่อนไม่ได้ทั้งหมดว่าแบบเขาบริหารงานได้ไม่ดีขนาดนั้นแต่ก็แบบมันก็เข้าใจได้อะเพราะว่ามันโควิดมันมีหลายอย่างที่เขาไม่ได้ ไม่ได้คาดการณ์มาก่อนเนาะแต่ว่าไอการให้ทำเว็บภายใน3วันอะไรเงี้ยมันก็ไม่ค่อยดีจริงๆแหละเนาะจากประสบการณ์ของคนที่เคยทำเว็บมาก่อนเลยแบบนี้ก็คิดว่าน่าจะหนักอยู่พอตัวคิดว่าถ้าในของปีนี้หรือปีหน้าหรือปีต่อๆมาที่จะมีการทำเลือกตั้งอะไรเงี้ยก็อย่างแรกเลยก็ควรจะอาจจะโปร่งใสมากกว่านี้หน่อยเกี่ยวกับว่าอยู่ตรงไหนแล้วของการดำเนินการเพื่อที่ว่าพอเปิดมาสั่งงานปุ๊บจะไม่ได้เป็นแบบว่าโอเคอันนี้ต้องทำให้เสร็จภายในวันอีก3วันข้างหน้าหรืออะไรแบบนี้
ใช่เพราะว่า เราไม่รู้ว่า schedule กนเป็นไงนะแต่ว่าเราว่ามันค่อนข้างที่จะรีบๆไปนิดนึงใช่ไหมครับตอน วันที่เท่าไหร่เอ่ยวันที่6ธันวามั้งที่เขาเปิดรับสมัครกนแล้วก็วันที่15เปิดประกาศผลออกมาว่ามีใครเป็นแคนดิเดตเลือกตั้งบ้างก็มีเนี่ยแหละทั้งหมด3พรรครวมทั้งพี่อิ่มด้วยนะครับแล้วก็มันเร่ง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 เนาะช่วงนี้ เป็นไงบ้างครับจัดการเวลาของตนเองยังไง
โอ้โห จริงๆก็โอ้โหถ้าพูดตามตรงเลยนะพี่ก็พยายามจะจัดการเวลาตัวเองได้แบบให้ดีที่สุดนะแต่แบบว่าโอ้มันงานมันเยอะจริงๆตอน โอ้โหแบบอย่างวันเนี้ยต้องไปหาเสียงตามห้องแทบจะทุกคาบเลยใช่ไหมก็คือแทบไม่ได้เรียนเลยได้เรียนอยู่คาบสุดท้ายคาบหนึ่ง แล้วก่อนคาบสุดท้ายเขาอยากดันมีบอกมาว่าเนี่ยเพิ่งได้อีกห้องหนึ่งจะไปไหมอะไรประมาณนี้ก็ มันก็อาจจะกระชั้นชิดนิดหน่อย ส่วนตัวเองแบบเมื่อคืนเนี่ยก็อยู่ถึงประมาณตีสองตีสามเพื่อที่จะทำสไลด์สำหรับการประชุมระดับในวันนี้เนาะซึ่งสุดท้ายก็ยังไม่ได้ใช้ เพราะว่า มีข้อผิดพลาดนิดหน่อยในเรื่องของว่าสื่อสารว่า จะสามารถกดสไลด์เองได้หรือเปล่าหรืออะไรประมาณนี้สุดท้ายก็เลยไม่ได้ใช้ดันไป รอไว้หน้าสุดท้ายจริงๆแล้วเนี่ย ขอพูดนิดหน่อยแล้วกันพอดีเตรียมไว้เยอะเราไม่ได้ใช้ก็เคืองเล็กน้อย ก็จริงๆแล้วมันควรจะเป็นวิดีโอที่ มันเป็นสไลด์ใช่ไหมแล้วเรากดไปปุ๊บแล้วมันจะเล่นวิดีโอคราวนี้วิดีโอมันจะถามคำถามเราว่าถามคำถามที่โดนถามบ่อยเกี่ยวกับแต่ละนโยบายเช่นถามคำถามแบบว่า pre-order เนี่ยถ้ามีคนสั่งเยอะเกินไปจะทำยังไงอะไรอย่างนี้แล้วเราก็จะสามารถพูดกับวิดีโอที่เราทำเองได้มันก็จะเท่ๆอะไรอย่างนี้แต่สุดท้ายก็ไม่ได้ใช้ก็เสียดายนิดนึงเพราะฉะนั้น จัดเวลาของพี่ก็ทำ พยายามทำให้ได้ดีที่สุดครับพยายามแบ่งงานให้ทุกคนทำเพื่อที่งานจะได้เดินไวที่สุดเนาะ
พี่ครับเท่าที่ดูนโยบายของพี่ที่พี่จะติดตั้งหลายๆอันนะครับเกือบทุกอันมันจะเกี่ยวข้องกับconnection อินเทอร์เน็ตแล้วถ้าสมมุติว่าคนหันมาซึ่งทุกคนก็จะต้องใช้แบบพยายามถ้าต้องใช้ Wi-Fi ก็อาจจะหันมาใช้ Wi-Fi โรงเรียนอย่างเงี้ยครับแล้ว Wi-Fi โรงเรียนมันไม่ยิ่ง คนยิ่งใช้เยอะแล้วมันยิ่งไม่ช้าหรอครับแล้วเวลาการจองมันจะเกิดปัญหาอะไรไหมครับถ้ามันช้าครับ
อ๋ออันนี้โอ้โหคำถามที่ดีนะเนี่ยพี่ไม่ได้คิดตรงนี้มากนักแต่ว่า อืมจริงถ้าสมมุติว่าทุกคนในโรงเรียนแบบใช้ pre-order พร้อมกันอะไรอย่างนี้เนาะก็ เน็ตก็คงอาจจะไม่ไหวอาจจะต้องพึ่งเน็ตของตัวเองอะไรอย่างนี้บ้างใช้แบบ hotspot ตัวเองแต่คือเอาจริงๆแล้วอ่ะ หลายๆอย่างมันก็ไม่ได้ final เนาะแต่ว่าถึงแบบนั้นแล้วอ่ะไอ สมมุตินโยบายแบบที่น้องบอกว่าถ้ามันจะสั่งทันไหมหรือสั่งได้ไหมอะไรเงี้ยหลายๆนโยบายคือมันเป็นการช่วยเหลือทั้งทางตรงแล้วก็ทางอ้อมด้วยเช่นไอของแบบ pre-order อะไรแบบเนี้ยคนที่เขาใช้ระบบได้ใช่ไหมแบบสะดวกใช้ระบบก็จะได้รับผลประโยชน์ทางตรงเนาะก็คือสามารถไปรับอาหารได้โดยไม่ต้องรออะไรแบบนี้แต่ว่าคนที่เขาไม่ได้ใช้ระบบของเราเนี่ยก็ยังได้ผลประโยชน์อยู่ดีจากคนที่เขาใช้ โดยที่แบบว่า สมมุติของ pre-order เนี่ยก็จะ แถวแถวปกติก็จะสั้นลงเนาะเพราะว่าคนที่ใช้ pre-order ก็จะไม่ได้ไปอยู่ในแถวนั้นแล้วอะไรประมาณเนี้ย
โดยรวมคือนโยบายของพรรคพี่อิมเนี่ยพรรค Impact เนี่ยนะ ก็คือ จะมีความค่อนข้าง ไปในแนวที่แหวกกว่าชาวบ้านชาวช่องเขา เนาะก็จะมีความ เป็น Technology centric มากกว่าอย่างนั้นหรือเปล่าครับ
อ๋อ Technology centric เหรอโอ้โหชอบคำนี้ ก็บ้างแหละเพราะคือเอาจริงๆแล้วอ่ะวิสัยทัศน์ของพรรคเราเนาะก็คือแบบการที่จะทำระบบหรือทำมาตรฐานให้สำหรับรุ่นต่อไปที่จะสามารถยังใช้ได้อยู่ไม่ใช่การแค่มาทำนโยบายอะไรบางอย่างที่อาจจะอยู่แค่ปีนี้แล้วปีหน้าก็คือ ไม่ได้ทำต่อ อะไรประมาณนี้แล้วก็นอกจากนี้แล้วจะเห็นว่าคนหลายๆคนคนส่วนใหญ่ในพรรคเราอะมาจากชุมนุมนี้ด้วยซ้ำชุมนุม TechDev ซึ่งมีประสบการณ์ในการทำเรื่องเทคโนโลยีหลายอย่างเนาะเราก็เลยใช้ทรัพยากรคนให้เป็นประโยชน์แล้วก็ใช้ความสามารถของคนเพื่อที่จะคิดนโยบายพวกนี้แล้วก็ พยายามทำมันออกมาให้ได้จริง
อืม เป็นอย่างนี้นี่เอง ก็คือเนื่องจากเรามีทรัพยากรบุคคลอยู่แล้วเนี่ยเราก็เลยพยายามใช้งานให้ได้มากที่สุดให้เป็นประโยชน์คุ้มค่าต่อตัว ตัวโรงเรียนเองแล้วก็ตัว อนาคตของโรงเรียนเองใช่ไหมครับ
ๆใช่ใช่แล้ว
อืมตรงนี้เนี่ยก็เป็นประเด็นที่น่าสนใจเนาะเพราะว่า พรรคอื่นๆพรรค อื่นๆก็ดูในระยะสั้นของ โรงเรียนซึ่งอาจส่งผลเป็นในระยะยาวได้แต่ว่าพรรค ของพี่อิมเนี่ยพรรค Impact เนี่ยนะคือดูไประยะยาวเลยยังไม่ได้ดูแค่ระยะสั้น
อืมเอาจริงๆพี่ก็ไม่คิดว่าแบบพรรคอื่นเขาไม่ได้ดูในเรื่องของระยะยาวเลยนะคือแบบหลายๆอย่างแบบถ้าสมมติอ้างอิงนิดนึงนะในของเรื่องแบบสภานักเรียนของพรรคเบอร์สามหรือแบบว่าการช่วยในเรื่องของการเรียนของพรรคเบอร์หนึ่งอะไรเงี้ยพี่ว่ามันก็ดีนะในส่วนของ การทำระบบให้สามารถทำต่อไปได้อะไรเงี้ยในปีหน้าๆแต่ว่าใช่ๆก็อย่างที่บอกมาเลยพวกพี่ พรรคเราเนาะพรรคเบอร์สองก็พยายามจะดูปัญหาที่แบบระยะยาวให้ได้มากแล้วก็ ทำพวกนั้นออกมาเป็นนโยบายหลักๆของพวกเราซะมากกว่า
เออพูดก็พูดไอ้ระบบสภานักเรียนเนี่ยมันเป็นนโยบายที่แปลกมากเลยนะคือมันเป็นนโยบายที่มันเหมือนสืบทอดกันมารุ่นต่อรุ่น เป็นการสืบทอดนโยบายนะไม่ใช่การสืบทอดสิ่งที่จะทำได้มันก็เลยเป็น ไม่เรียกว่าเป็นข้อสงสัยของแต่ละปีสิเป็นเหมือนจุดว้าวของแต่ละปีแต่ว่าก็คนอื่นก็มองว่า น่าสนใจแต่ว่าก็ งั้นๆแหละ ทีเนี้ยเราสงสัยว่า ด้วยความที่มันจะมีเหมือนเทรนด์ของแต่ละปีเนาะที่ว่าเหมือนปีที่แล้วเนาะก็จะมีการเอาแบบอะไรนะไอ้ตู้กดน้ำอ่ะเหมือนแบบประมาณว่าเต่าบินอ่ะมาใส่ที่โรงเรียนซึ่งก็ของปีนี้ก็ยังไม่เห็นผลนะครับแต่ว่าเราก็จะรอติดตามดูกันต่อไป ทีนี้พี่คิดว่ามันเป็น อะไรเป็นธีมของปีนี้
ธีมของปีนี้ในด้านไหนครับ
ในด้าน นโยบายต่างๆครับ เช่น
อืม
ของปีที่แล้วก็เหมือนทุกพรรคจะมีตู้กดน้ำนะครับของปีก่อนหน้าก็จะมีอีกอย่างหนึ่งพี่คิดว่าปีเนี้ย มันเป็นอะไรที่เหมือนทุกพรรคพยายามจะทำตามๆกัน
โอ้ อืมขอคิดแป๊บนึงนะพี่ว่ามันโอ้โหน่าสนใจมากเลย ธีมที่ทุกพรรคพยายามตามๆกันเหรอ อืม พี่ว่าน่าจะเป็นในเรื่องของการแบบ bounce การแบบเด้งกลับมาจากโควิดหรือเปล่า คือ เราปิดโควิดไปตั้งแบบหลายปีใช่ไหมรวมปีที่แล้วด้วย ที่แบบไม่ได้ทำกิจกรรมอะไรอย่างนี้กันมากนัก เราก็เลยคิดว่านโยบายหลายๆคนน่ะอาจจะทำให้อาจธีมของมันนะอาจจะเป็นการที่ทำให้เราแบบกลับมาจากโควิดหรือเปล่าเป็นการแบบเหมือนดำเนินการคณะกรรมการนักเรียนต่อโดยการทำพวกแบบกิจกรรมการทำ กรรมการนักเรียนให้มันกลับมาเป็นกรรมการนักเรียนจริงๆอ่ะแทนที่จะเป็นแค่ ส่วนส่วนหนึ่งในโรงเรียนที่แบบว่าไม่ได้มีส่วนขนาดนั้น
พี่ครับพี่หาmotivation ในการมาทำงานเป็นประธานตั้งประธานชุมนุมรองประธานชุมนุมแล้วก็เป็น พยายามจะเป็นแคนดิเดตหาเป็นจะเป็นประธานนักเรียนอย่างเงี้ยครับปั๊บ พี่หา motivation ยังไงครับ แรงบันดาลใจครับ
โอ้ ก็แรงบันดาลใจพี่เนาะเอาถ้าเป็นเรื่องของแบบการเป็นรองประธานชุมนุมการเป็นมาทำชุมนุมมาทำกิจกรรมก่อนคือส่วนตัว ก็ชอบทำพวกกิจกรรมอะไรอย่างนี้อยู่แล้วนะคิดว่านั่นเป็นแบบธีมของ TechDev เลยด้วยซ้ำคือการที่แบบเวลาจะทำโปรเจกต์อะไรสักอย่างก็คือมานั่งห้องประชุมกันแล้วก็ดูว่าอะไรน่าสนใจเนาะอะไรเป็นสิ่งที่แบบทำแล้วคิดว่าคนในชุมนุมน่าจะชอบอะไรอย่างนี้ซึ่งส่วนเนี้ยพี่รู้สึกชอบเกี่ยวกับชุมนุมนี้มากเลยการที่มันใหม่แล้วมันยังไม่ได้มีรากฐานอะไรมากนักไม่ได้มีแบบประเพณีมากนักของแบบรุ่นเก่าๆที่เป็นกิจกรรมที่ต้องทำแล้วเราสามารถแบบคิดเองได้ว่าแบบน้องน่าจะชอบอะไรประมาณนี้พี่ชอบมากเลยเกี่ยวกับการทำกิจกรรมอย่างนี้นะแล้วก็เช่นเดียวกันตอนที่ พี่ตัดสินใจอยากจะมา เป็นกนเนาะอยากจะลงสมัครเลือกตั้งประธานนักเรียนเนี่ยพี่ก็เห็นเหมือนกันว่าอยากทำกิจกรรมในตรงนี้มันมีโอกาสเดียวในชีวิตเนาะที่เราจะมาทำอะไรแบบนี้ในรั้ว Suankularb อีก2ปีอีกปีเดียวเราก็จะออกจาก Suankularb ไปแล้วแล้วก็จะไม่มีโอกาสแบบนี้อีก แล้วก็นอกจากนี้เนี่ยก็อย่างที่น้องพูดเลยในคำถามตะกี้นี้เนาะว่ากนรุ่นเนี้ยหรือแบบว่ากนที่ผ่านๆมาไม่กี่ปีเนี่ยตอนเราโควิดเนี่ยอาจจะไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องนะในโรงเรียนแล้วโรงเรียนมันก็แบบเงียบไปสักพักเลยเนาะในเรื่องของ กิจกรรมแล้วก็การทำงานกนด้วย ก็เลยคิดว่ามีปัญหาหลายอย่างเลยที่แบบ ยังถูกทิ้งไว้อยู่ที่ยังไม่ได้แก้อะไรอย่างนี้ก็เลยอยากจะมาแก้ปัญหาพวกนี้ครับ
โอเค คือด้วยความที่ คือไม่ใช่ว่ากนรุ่นนี้ไม่ดีนะกนรุ่นนี้ก็โอเคนะก็คงสถิติความเป็นกนเสมอมา
อืม
แต่ด้วยอาจจะมีเหตุการณ์ โควิดปิดมา2ปีโอ้โหจะตายชักนะครับ ก็เลย เหตุการณ์ก็เลยอาจจะมาบรรจบรวมเป็นที่นี่ อ่ะพี่อิมช่วงนี้ ช่วงของเราแล้วเราอยากให้พี่อิมขายพรรคมาเลยเต็มที่ขายมายังไงก็ได้ภายใน2นาทีครับ
ภายใน 2 นาที
เดี๋ยวจะให้ ภายใน2นาทีเดี๋ยวผมจับเวลาก่อน
โอเคโอเคแป๊บนะพี่จับเวลาตัวเองด้วย
อ่ะ พี่อิมพร้อมเมื่อไหร่ 3 2 1เริ่มเลยครับ
โอเคก็ก่อนอื่นเลยอยากจะบอกว่าพรรคของเราเนี่ยก็อย่างที่ตะกี้นี้พูดไปแล้วเนาะอยากจะทำระบบหรือทำมาตรฐานให้สำหรับกนหรืออะไรหรือนักเรียนใช้ในปีต่อๆไปเนาะก็เลยอยากจะขายในส่วนนี้ว่าเรามีหลายๆอย่างเลยอ้อใช่ตะกี้นี้ลืมบอกไปอย่างหนึ่งไอตัวของนโยบายหลักๆเนาะคืออยากจะพูดเกี่ยวกับกน plus เลยโอ้โหไม่รู้ว่าลืมได้ยังไงจริงๆกน plus เนี่ยเป็นนโยบายที่เราเริ่มต้นเลยด้วยซ้ำเป็นนโยบายแรกเลยที่ทำให้เกิดความคิดที่จะมาเป็นกรรมการนักเรียนด้วยซ้ำซึ่งกน plus เนี่ยก็คือการที่จะแบ่งงานกรรมการนักเรียนออกให้นักเรียนทั่วไปเนี่ยมาช่วยด้วยซึ่งในตรงเนี้ยเราไม่ได้ เราไม่ได้เกี่ยงว่าถ้าเป็นม.1 ม.2 ม.3 จะต้องมาเป็น helper เหมือนในชุมนุมอะไรแบบนี้ที่ อาจจะนั่งรองานเฉยๆพอมีงานอะไรสักอย่างปุ๊บเราก็แบบขอมาช่วยแรงงานอะไรประมาณนี้ก็จะไม่ได้เกี่ยงแบบนั้นแต่จะดูเรื่องของแบบ วุฒิภาวะความเป็นผู้นำการจัดลำดับความสำคัญการความสามารถในการตัดสินใจอะไรแบบนี้มากกว่าก็คืออาจจะต้องมีเฟสในการที่จะมาฝึกงานหรือมาทำร่วมกันก่อนสัก 2-3 งานแล้วพอเราดูแล้วว่าคุณ แบบมีความสามารถจริงๆแบบนี้เราก็จะไม่ได้เกี่ยงเลยว่าคุณเป็นม.3 หรือคุณเป็นม.4 หรือเป็นม.5 อะไรก็จะสามารถมีบทบาทได้เท่าๆกัน ซึ่งอันเนี้ยเราจะทำให้ งานของกน.เนี่ยเดินได้เร็วขึ้นอย่างมากเลยเราสามารถทำทั้งกิจกรรมของโรงเรียนที่จำเป็นต้องทำอยู่แล้วแล้วก็ทำนโยบายของเราได้ด้วยก็คืออยากจะฝากกน. Plus ไว้อยากจะขายอันนี้เป็นพิเศษเลยเพราะว่าคิดว่าหลายๆคน ดูสนใจในเรื่องของแบบ pre-order หรือนโยบายอื่นๆที่มันดู ช่วย ตัวเองส่วนบุคคลเนาะแต่คิดว่ากน. Plus นี่แหละคือรากฐานของชุมนุมเราเลยของพรรคเราเลย ที่มันทำให้เกิดพรรคนี้ด้วยซ้ำก็ผมอยากจะขายอ๋อใช่ contact เนาะก็ sk.impact ในตัว Instagram สามารถ ไปดู โพสต์ประชาสัมพันธ์ต่างๆรายละเอียดของโพสต์อะไรแบบนี้ก็ได้เพิ่งโพสต์ไปคิดว่าจะครบ2นาทีแล้วเนาะ พี่ก็จะเวลาตัวเองอยู่เหมือนกัน
ครับ โอ้โหพอดีเป๊ะ มาพร้อมกับกน plus เป็นตัวปิดเนาะ น่าสนใจมากเลยนะ เช่น คิดยังไงกับพรรค Impact บ้าง
เห็นว่า นโยบายแต่ละอัน มีความโดดเด่นแล้วก็ เอาใช้คำว่าใช้เทคโนโลยีอย่างเป็นประโยชน์ต่อโรงเรียนเรามากเลยครับเพราะว่าใช้มีปัญหาเต็มไปหมดเลยที่แก้ได้ด้วยเทคโนโลยีเหมือนที่ นโยบายของพี่เสนอไว้แต่ว่ายังไม่เห็นมีใครเริ่มทำสักทีอีกอย่าง ปัญหาปกติที่ กนอื่นaddress ว่าจะพยายามแก้ไข เขาก็ไม่ได้ใช้เทคโนโลยีแบบว่าโดดเด่นได้ขนาดนี้นะครับเห็นเป็นพรรคที่ได้รับมีความโดดเด่นแล้วก็specialize ในด้านนี้มากครับ
อืม อืมงั้นวันนี้เนี่ยคือเป็นวันที่9เนาะวันนี้เราเพิ่งเค้นนโยบายขายไอเดียกันไป เดี๋ยวอีกเป็นวันที่11มกราคมนะครับจะเป็นวัน Final Debate ศึกวาทะชนะใจคนแล้วก็วันที่13นะครับ เป็นวันมหัศจรรย์วันเข้าคูหาเป็น Election Day นะเราอยากให้ทุกคนที่รับฟังพอดแคสต์เนี่ยแล้วพี่น้องชาว Suankularb ของเราทุกคนนะครับไปใช้สิทธิ์ใช้เสียงของตนเองนะครับในฐานะผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งนะครับ ไปใช้สิทธิ์ของตนเองเราจะได้ บอกแล้วว่าฉันใช้สิทธิ์แล้วฉันเลือกคนนี้แหละเป็นอนาคตของโรงเรียนเรา แล้วก็ เลือกอะไร ชอบอะไรเลือกอันนั้นนะครับ ก็จบไปกับ พรรค Impact นะครับพรรคเบอร์2ในวันนี้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย เรา ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่รับฟังเราในวันนี้ SuanKast สวัสดีครับ
สวัสดีครับ